But Jesus, how did he bless it? He gave thanks for it.
พระเยซูทรงทำสิ่งนี้พระองค์ขอบพระคุณ
He gave thanks
พระองค์ขอบพระคุณ
for what was given,
สำหรับสิ่งที่ได้ถูกให้
and it multiplied.
และพระองค์อวยพร
So, how do we get what we've been given into heaven's blessings?
เมื่อเราได้ให้ในสิ่งที่เราได้รับสิ่งนั้นให้ออกไปแล้วพระองค์ก็จะ อวยพร
I believe it's thankfulness.
ผมเชื่อว่ากุญแจมันคือการขอบพระคุณนะ
If we are ungrateful,
ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีหัวใจสำนึกขอบพระคุณเราบ่นตลอด
complaining,
เวลา
looking at like what we got, oh my goodness, look at this.
เรามัวแต่มองว่าเรามีอะไรโอ้พระเจ้าที่ แค่มีแค่นี้
When God was handing out the singing gifting, he, he gave me one.
โอ้ ถ้าเกิดว่า
<laughs> One out of ten.
ถ้าเกิดสมมุติว่าผมพูดถึงการร้องเพลงของผมนะผมได้คะแนนหนึ่งเต็มสิบอะ
Then what you got
นั่นแหละคือสิ่งที่มี
is not, you're not th- thankful for it.
แล้วก็ไม่รู้จักขอบพระคุณกับสิ่งนั้น
So that ungratefulness keeps it in its limitation.
การที่ไม่มีหัวใจสำนึกขอบพระคุณนำไปสู่ความจำกัด
But when you thank God for it,
แต่เมื่อเราขอบพระคุณเรียนรู้ที่จะขอบพระคุณถึง สิ่งนั้น
you give it to Him,
และเราให้มันกับพระองค์
He blesses it,
พระองค์จะอวยพระพรสิ่งนั้น
and then it multiplies.
และพระองค์จะทวีคูณเพิ่มให้มากขึ้น
And then you move from lack and limitation
และเมื่อเราย้ายจากการขาดแคลนและความจำกัด
to kingdom abundance.
ไปสู่อาณาจักรที่ไม่จำกัดเลย
So do you see God is looking, what do you have?
ดังนั้นเองพระเจ้าถึงถามว่าเจ้ามีอะไร อยู่ในมือ
I want to bless you.
เราอยากอวยพร เจ้า
I want to bless and multiply you.
เราอยากอวยพรและทวีคูณให้มากขึ้น
But I can only bless
แต่เราอวยพรได้ก็ต่อเมื่อ
what you give me.
เมื่อเจ้าให้กับเราไง
Amen?
เอเมน
So Jesus blesses the fish and the loaves. <laughs>
พระเยซูทรงอวยพระพรขนมปังกับปลา
They begin to multiply.
และพระองค์ก็ทวีคูณเพิ่มพูน
And then the disciples hand it out.
และสาวกแจกออกไป
Before, the disciples could not meet the needs of the people.
ตอนแรกสาวกไม่สามารถเลี้ยงคนได้แบบนั้นนะ
Now they could
แต่ตอนนี้เขาสามารถแล้ว
because of what they gave to him.
เพราะสิ่งที่เขาให้พระ เยซู
And I think about Thailand,
ผมคิดถึงประเทศไทย
and I think about how millions of people need to get to hear the gospel.
ผมคิดถึงจำนวนว่ากี่ล้านคนนะที่ยังไม่ได้ยินข่าว ประเสริฐ
And we can be like, hey, this is all we got.
แล้วผมก็มองโอ้เรามีแค่นี้
And we can look at it and be like, oh, okay, very small.
แล้วเราก็ดูทีมโอ้โหเล็กเล็ก
seventy million people, very,
โอ้โห
very small.
คนเจ็ดสิบล้านกับคนเท่านี้เล็ก เล็ก
How is this possible?
มันเป็นไปไม่ได้เลย
And our thinking
เมื่อผมคิด
can be restricted
มันก็จำกัดและขัดขวาง
by earthly thinking,
ด้วยความคิดแบบโลก
by lack and limitation,
ด้วยความขาดแคลนและความจำกัด เนี่ย
by like, oh, the size of our team,
แล้วบอกโอ้โหทีมเรามีแค่นี
the size of our bank accounts.
้ โอ้โหเงินในกระเป๋ามีเท่านี้
And we can be like, oh.
แล้วแล้วโอ้
And we can be like Philip.
แล้วก็เป็นเหมือนฟิลิป เลย
And God is saying, oh.
<laughs> แล้วพระเจ้าโอ้
How are you gonna feed the nation?
โอ้เจ้าจะเลี้ยงชนชาติอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
And then God's looking for us.
และเมื่อพระเจ้ามองมาที่เรา
What do you have?
เจ้ามีอะไรล่ะ
What do you have?
เจ้ามีอะไรแล้วตอน นี้
Give it to me,
เอามาให้เรา
and I will bless it,
และเราจะอวยพร
and I will multiply it,
และเราจะเพิ่มพู น
and the nation will be fed.
และคนทั้งชนชาติจะได้รับการเลี้ยงดู
Do you see?
คุณเห็นไหม
It's we cannot do it, <laughs> but we can be little boys.
เราทำไม่ได้หรอก แต่เราเป็นแบบเด็กเล็กๆได้
You see, Jesus was tempted by Satan to turn rocks to bread.
คุณเห็นไหมซาตานมาทดลองพระเยซูให้เปลี่ยนก้อนหินเป็นขนมปัง
But he refused to, to satisfy his hunger.
แต่พระองค์ทรงปฏิเสธสิ่งนั้น
But here Jesus satisfies the, the hunger of thousands.
พระองค์ไม่ทำให้พระองค์พึงใจด้วยขนมปังในวันนั้นแต่ว่าพระองค์เลี้ยงดูคนให้อิ่มใจด้วยขนมปังมากมาย
Now remember, we have, we are bread distributors, okay?
คุณเห็นไหมเราคือผู้นั้นที่แจกขนมปังนะ
<laughs> We are the ones that just give out the bread of life
เราแบ่งปันอาหารหรือขนมปังแห่งชีวิตนี้ออกไปสู่ผู้คน
all across the nation.
ทั่วประเทศ
But there are two things
แต่มีสอง สิ่ง
that we need to watch out for
ที่เราต้องระวัง
and having faith.
คือมีความเชื่อ
And I, wa-, I want to share this and then I'm gonna be done, okay?
ผมจะแบ่งปันอันนี้แล้วผมจะจบละ
Let's read Mark eight, fourteen to twenty-one.
ให้อ่านจากพระธรรมมาระโกบทที่แปดข้อสิบสี่ถึงยี่สิบ เอ็ด
This is what happened after Jesus fed the five thousand.
นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระองค์เลี้ยงคน ห้าพัน คนแล้ว
And how many basket loads are left over?
และมีเหลือกี่ตะกร้ากี่กระบุง
twelve,
สิบสอง
which means that it's a number of the government of God.
เลขนี้เล็งถึงเลขแห่งการปกครองของพระเจ้า
Perfect government.
เป็นเลขแห่งการปกครอง ที่สมบูรณ์
You have the twelve tribes of Israel,
แบบ มีอิสราเอลสิบสองเผ่า
twelve disciples,
มีสาวกสิบสอง คน
et cetera, et cetera.
และอื่นๆอีก
And then he fed the four thousand.
และเมื่อพระองค์เลี้ยงคน สี่พัน คน
And how many were left, baskets were left over?
และเหลืออีกกี่กระบุง
Seven,
เจ็ด
which means perfection.
กระบุง เป็นเลขแห่งความสมบูรณ์
Okay, so go-, perfect government, perfect perfection.
โอเค นั่นคือเลขแห่งความปกครองที่สมบูรณ์และเลขที่ สมบูรณ์
But let's read this together.
เราอ่านด้วยกันนะ
So this happens after the feedings.
นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากพระองค์ทรงเลี้ยงดูผู้คน
The disciples had forgotten to bring bread except for one loaf they had with them on the boats.
พวกสาวกลืมเอาขนมปังไปในเรือและเหลือขนมปังอยู่ก้อนเดียวเท่านั้น
Be careful.
ระวัง
Jesus warned them,
พระเยซูบอกว่าจงระวัง
watch out for the yeast of the Pharisees and that of Herod.
จงระวังเชื้อของฟาริสีและเชื้อของเฮโรดให้ดี
See, yeast is something that makes the bread expand.
คุณรู้จักยีสต์ไหมยีสต์เป็นสิ่งที่ทำให้ขนมปังมันฟูขึ้น
And Jesus says, watch out for this bad yeast.
พระเยซูบอกว่าจงระวังยีสต์หรือเชื้อที่ไม่ดี
In the, in the Bible, Jesus says there's good yeast.
พระเยซูบอกว่ามียีสต์ที่ดีในพระ คัมภีร์
And it's the kingdom of God
นั่นคืออาณาจักรของพระเจ้า
that spreads.
ที่ขยายออก ไป
But there's two yeasts
แต่มันมียีสต์สองประเภท
that you gotta watch out for.
ที่จะต้องระวังนะ
It will destroy the bread.
นั่นคือที่มันจะทำลาย ขนมปัง
It won't be true bread. It won't be true bread, <laughs> a good bread.
มันอาจจะทำทำให้ขนมปังไม่ดีไปได้
And the first one is the yeast of Herod.
นั่นยีสต์แรกที่ต้องระวังคือยีสต์หรือเชื้อของ เฮโรด
And this yeast represents the political spirit.
ยีสต์นี้เล็งถึงความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
And so this yeast
ยีสต์แบบเนี้ย
is when the political system comes into the kingdom,
ก็คือเมื่อการปกครองแบบการเมืองเข้ามาในอาณาจักรของ พระเจ้า
into the work of God.
เข้ามาในการงานของพระเจ้า
It's, it's based on popular votes.
มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโหวตของคนเป็นจำนวน มาก เสียงส่วนใหญ่
So just like a politician will be voted because of his popularity,
เป็นเหมือนเกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมเพราะเขาเอาเสียงส่วนใหญ่เป็นหลัก
this teaching says, oh, okay, we will choose who will be the leader.
การสอนแบบนี้ก็จะเกี่ยวกับประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกนะว่าใครเป็นเสียงส่วนใหญ่
It's the one that we are most happy with.
ทุกคนแฮปปี้ไหมแบบนี้ทำแบบ นี้
The one that has the best smile.
โอ้ผมอยากให้คุณยิ้มมีความ สุข
The one that does what we want them to do.
เป็นการเมืองแบบที่อยากให้ใครคุณอยากให้เราทำยังไงเราจะทำแบบนั้น
The problem is that with that
ปัญหาแบบนี้นะ
is that it's man choosing the leader.
นั่นคือมนุษย์เลือกผู้นำของตัวเอง
It's not God's choice.
ไม่ใช่เลือกจากพระเจ้า
And so, well, like they said, we want a king <laughs>
เหมือนว่าเราต้องการกษัตริย์
that will lead us.
ที่ จะนำเราอิสราเอลเคยพูดสิ่งนี้ไว้
That's what Israel said. And so what the teachings of Herod does,
สิ่งที่ความเชื่อแบบเฮโร ดทำ
it's very man-pleasing.
มันคือการทำให้มนุษย์พอใจ
In other words, like we are pleasing man and not God.
พระคัมภีร์บอกว่าจะพยายามทำให้มนุษย์พอใจไม่ใช่พระเจ้าพอใจ
And Herod was a Greek.
และเฮโรดมาจากกรีก
They were very licentious, very sinful.
เขามีความบาปเยอะ มาก
It teaches that sin doesn't matter.
แล้วเขาก็สอนความบาปเราไม่เห็นเป็นไรเลย
Greasy grace.
เป็นหาแค่ความสุขก็พอ
You can sin, God always forgives.
คุณบาปได้เลยเดี๋ยวพระเจ้าก็ให้อภัยอยู่ ดี
And that's the teachings of Herod.
นั่นคือคำสอนแบบ เฮโรด
You can have different gods.
คุณอาจจะมีพระเจ้าได้หลายๆองค์
You can make yourself a god.
คุณอาจจะทำตัวเองเป็นพระเจ้าก็ได้
And then the second teaching is Pharisees,
และคำสอนแบบที่สองประเภทที่สองคือคำ สอนแบบฟาริสีนะ
which is the, the teachings of the religious system.
คำสอนเกี่ยวกับระบบศาสนาอย่างเดียว
This teaching is very hypocritical.
คำสอนนี้เป็นเกี่ยวกับการหน้าซื่อใจคด
It hates the anointing
นั่นคือเกลียดผู้ที่มีการเจิม
'cause Jesus was the anointed one and they killed him.
เพราะพระเยซูคือผู้ที่เปี่ยมไปด้วยการเจิมและฟาริสีฆ่า พระองค์
So if someone is anointed, they want to kill them
มีบางคนที่เกลียดและอยากฆ่าผู้ที่มีการเจิม
<laughs> 'Cause they don't like the anointing.
เพราะเขาเกลียดการเจิม
'Cause the anointing shakes things up.
เพราะการเจิมทำให้บางอย่างสั่น
And
สั่นคลอน
so they don't like the anointing, and they would rather have traditions of man with no power.
ดังนั้นเขาเกลียดการเจิม เขาอยากให้ประเพณีหรือรูปแบบที่เคยมีอยู่นะมีอยู่ต่อไป
So here we see Jesus saying, hey, watch out for two things.
พระเยซูถึงบอกว่า เฮ้ย ระวังเชื้อสองเชื้อนี้นะ
Number one,
ประการแรก
the yeast of Herod.
ยีสต์หรือเชื้อของเฮ โรด
And number two, the yeast of Pharisees.
และประการที่สอง เชื้อของฟาริสี
And then they, verse sixteen,
และในข้อที่ สิบหก
the, the disciples turned to each other
สาวกหันมามอง
and they said to each other, it's because we have no bread. That's why he's talking about this.
สาวกคิดว่าเพราะเราไม่มีขนมปังพระเยซูเลยพูดเรื่องเชื้อเนี่ย
Aware of the discussion, Jesus asked them, why are you talking about having no bread? Do you still not see or understand? Are your hearts hardened? Do you have eyes but fail to see and ears but fail to hear and do not remember? When I broke the five loaves for the five thousand, how many baskets of pieces did you pick up? Twelve, they replied. And when I broke the seven loaves for the four thousand, how many basket pieces were picked up? They answered, seven. He said to them, do you still not understand?
เมื่อพระเยซูทราบสิ่งที่สาวกพูดกัน พระองค์จึงพูดกับเขาว่าทำไมพวกท่านถึงพูดกันเรื่องไม่มีขนมปัง พวกท่านยังไม่รู้และยังไม่เข้าใจหรือใจของพวกท่านแข็งกระด้างหรือมีตาแล้วยังไม่เห็นหรือมีหูยังไม่ได้ยินหรือพวกท่านจำไม่ได้หรือเมื่อเราหักขนมปังห้าก้อนให้แก่คน ห้าพัน คนและแจกพวกเจ้าแจกขนมปังได้กี่ตะกร้า พวกเขาทูลว่าสิบสองเมื่อเราแจกขนมปังเจ็ดก้อนให้แก่คน สี่พัน คนนั้น พวกท่านเก็บเศษที่เหลือได้กี่กระบุง พวกเขาตอบว่าเจ็ด พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือ
Okay, so Jesus taking, speaking very deep here.
พระเยซูพูดถึงสิ่งที่ลึกมากนะตอนนี้
<laughs> In Matthew sixteen, on this account, verse eight,
ในมัทธิวบทที่สิบหกข้อที่แปด
he says, you of little faith.
เจ้าผู้มีความเชื่อน้อย
Why are you talking about yourselves about having no bread?
ทำไมเจ้ายังพูดเกี่ยวกับว่าไม่มีขนมปังอีก
So Jesus says, you of little faith.
พระเยซูกำลังตรัสว่าโธ่เจ้าผู้มีความ เชื่อน้อย
They've seen five thousand people fed.
เจ้าเห็นแล้วว่ามี ห้าพัน คนได้ ถูกเลี้ยงดู
And he says to them, you have little faith.
และเจ้าคือผู้มีความเชื่อน้อย
They, they saw Jesus multiply bread twice.
เขาเห็นกับตาว่าพระเยซูเลี้ยงคนจำนวนมากกว่าสอง ครั้ง
The bread of life himself is standing in front of them.
อาหารแห่งชีวิตยืนอยู่ตรงๆต่อหน้าพวกเขาน่ะ
And they are talking about not having bread.
และยังพูดอีกว่าไม่มีขนมปัง
Which tells me this,
กำลังบอกเราถึงแบบนี้
that we are accountable
เรานั้นเป็นคนที่ชอบนับ จำนวน
to what we have seen.
เราชอบนับถึงสิ่งที่เราเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ย
We are accountable
เราชอบนับเหลือเกิน
for what we have heard.
ถึงสิ่งที่เราได้ยิน
Very important.
สำคัญมากนะ
Gee, they, they had seen Jesus multiply bread, but now they were doubting.
เขาเห็นกับตาว่าพระเยซูเลี้ยงคนเป็นจำนวนมากมาถึงตอนนี้สงสัยอีกแล้ว
Why did they have little faith?
แล้วทำไมเขาถึงมีความเชื่อน้อย นัก
Why were they full of unbelief?
ทำไมเขาถึงรู้สึกไม่เชื่อบ่อยๆทำไมเขามีความกลัว
Why did they have fear? I believe it's in what Jesus said.
ผมคิดว่าพระเยซูพูดสิ่งนี้นะ
He says, do you still not see or understand?
เจ้าไม่เห็นหรือเจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือ
See and understand.
มองเห็นและเข้าใจ
Do you have eyes but fail to see?
เจ้ามีตาแต่มองไม่เห็นหรือ
Do you have ears
เจ้ามีหูไหม
and you cannot hear?
แต่เจ้าไม่ได้ยินใช่ไหม
And do you remember
แล้วเจ้าจำได้ไหม
or not?
จำได้หรือไม่
So let's look at this.
ดูสิ่งนี้ด้วยกัน
Because of their hard hearts,
นั่นมันเป็นเพราะว่าใจเขาแข็งกระด้าง
it stopped the disciples
นั้นการที่มีใจแข็งกระด้างได้ทำให้สาวกนั้น หยุด
from having faith.
ทำให้สาวกขาดความเชื่อ
The condition of your heart.
นั่นมันคือรูปแบบที่หัวใจของเราเป็นใจเราเป็นยังไง
They saw with their eyes
เขาเห็นกับตาเลย
in front of them,
ต่อหน้าต่อตาเลย
but now they had doubts.
แต่ตอนนี้สงสัยอีกแล้ว
And people with hard hearts,
ผู้คนที่มีหัวใจแข็ง กระด้าง
they can see somebody get out of a wheelchair,
เขาอาจจะเห็นกับตาว่าคนลุกขึ้นจากรถเข็น
but say, that didn't happen.
แต่คิดในใจเหอะเป็นไปไม่ ได้
That's fake.
นั่นเฟกเฟกแน่ๆ
They're like, they can, they can see somebody's here,
เขาอาจจะเห็นกับตาแล้วว่าคนหูหนวกได้ยิน
but they say, oh, they didn't really get healed.
อ๋อหายไม่จริงหรอก
Because of their hard hearts.
นั่นเพราะว่าใจแข็งกระด้าง
Because of their hard heart, they cannot see.
เพราะว่าถ้าใจแข็งกระด้างก็มองไม่เห็น
They saw bread multiplied twice
เขาเห็นกับตาว่าขนมปังถูกทำให้เพิ่มพูน สองครั้งเลย
to feed thousands.
เลี้ยงคนเป็นพันๆแต่เพราะว่ามีใจที่แข็งกระด้าง
But because of their hard hearts,
ไง
they could not see spiritually
ก็เลยไม่เห็นโลกฝ่าย วิญญาณ
that he was the bread of life.
ว่าพระองค์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิต
Do you see?
คุณเห็นไหม
So a hard heart
ใจที่แข็งกระด้าง
stops you from seeing spiritually.
ทำให้คุณมองไม่เห็นสิ่งที่เป็นของฝ่ายวิญญาณ
Your spiritual perception.
ทำให้ไม่มีความรับรู้ในฝ่าย วิญญาณ
It stops you from hearing.
มันหยุดคุณสู่การได้ยินสิ่งที่ เป็นของฝ่ายวิญญาณ
You can hear of a revelation,
คุณอาจจะได้ยินการเปิดเผยสำแดง
but it, the, the, it doesn't land.
แต่ว่า
<laughs>
มั มันไม่ไหลออกมา
because of the hard hearts.
เพราะว่าใจแข็งกระด้าง
You can hear a testimony
คุณอาจจะได้ยินคำพยาน มากมาย
and be like, I don't believe that,
แต่คุณอะไม่เชื่อ
because of the hard hearts.
เพราะว่าใจแข็งกระด้าง
And you see, then the third question Jesus says,
และพระเยซูถามสิ่งนี้
and don't you remember?
เจ้าจำไม่ได้หรือ
Another sign of a hard heart
สัญญาณอีกสัญญาณของใจที่แข็งกระด้าง
is you get spiritual amnesia. You, you forget.
นั่นคือคุณได้รับบางอย่างฝ่ายวิญญาณแล้วก็ลืม
You can't remember all that God has done.
จำไม่ได้เลยว่าพระเจ้าเคยทำอะไรเพื่อคุณมาบ้าง
So you need a miracle again.
เมื่อคุณต้องการการอัศจรรย์อีกรอบหนึ่ง
God came through many, many times,
ที่พระเจ้าช่วยมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าครั้ง แล้วครั้งเล่า
but then you're like, hit a blank.
แล้วคุณก็โอ้สมองโล่งเลย
God, do you love me?
พระเจ้ารักผม ไหมเนี่ย
Do you want to provide for me?
พระเจ้าจะเตรียมให้ไหม เนี่ย
Do you care about me?
พระเจ้าจะใส่ใจ ไหม
Do you want to heal me?
พระเจ้าจะรักษาไหม
And you've been provided for a hundred times.
แต่จริงๆพระเจ้าเลี้ยงมาแล้วร้อยกว่าครั้ง
But you can't remember them
แต่จำไม่ได้เลยสักรอบ
because of the hardness of hearts.
นั่นแหละเพราะใจแข็งกระด้าง
And because of the hardness of hearts,
แล้วเพราะใจแข็งแบบเนี้ย
little faith.
ความเชื่อน้อย
And so all you think about is what you don't, don't see happening
สิ่งที่คุณไม่เชื่อคุณก็จะไม่ได้เห็นมันเกิดขึ้น
because you can't remember.
เพราะคุณจำมันไม่ได้ไง
But thankfulness
แต่หัวใจที่ขอบพระคุ ณ
is connected with remembering.
การที่ขอบพระคุณนั้นเชื่อมต่อกับการที่เราจำสิ่งนั้นได้
That's why thankfulness can lead to producing faith.
ดังนั้นหัวใจที่ขอบพระคุณจึงนำไปสู่การทำให้มีความเชื่อเกิดขึ้น
And that's why in the Old Testament,
ดังนั้นเองในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม
the big major command of God,
sorry
the big major command of God,
อ๋อพระพระมหาบัญชาที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นั้น
God says, remember.
นั่นคือพระเจ้าบอกว่าจงระลึกถึง
Remember when I brought you out of Egypt.
จงจำจงระลึกถึงว่าเรานำเจ้าออกจาก อียิปต์
Remember when I brought you out of slavery.
จงจำว่าเรานำเจ้าออกจากดินแดน ทาส
Remember the miracles.
จงจำถึงสิ่งอัศจรรย์ที่ เราได้ทำ
Tell your children of them.
จงสอนลูกหลานของเจ้า
Build monuments for them.
จงจำสิ่งนั้นไว้
Remember, remember, remember.
จงจำไว้จงระลึกถึงจงจำไว้
People with little faith do not remember.
คนที่มีความเชื่อน้อยจำไม่ได้
People with big faith,
คนที่มีความเชื่อมากๆเขาจำ
they remember.
ได้
They tell the testimonies.
เขาพูดคำพยานครั้งแล้วครั้ง
They recount them.
เล่าเขาจำสิ่ง นั้น
They write them down.
เขาเขียนมันออก มา
They share them.
เขาแบ่งปันออกไป
And they tell of the goodness of God.
และเขาพูดถึงความแสนดี ของพระเจ้า
And if they're gonna talk about something,
แล้วเขาเมื่อเวลาที่เราพูดถึงบาง อย่าง
they're not gonna talk about how everything's going wrong in their life.
เขาจะไม่พูดว่ามีบางอย่างไม่ดีในชีวิตของเขา
They're gonna boast on the testimonies of God.
เขาจะอวดแต่ความพยานของพระเจ้า
They were like, remember when God did this.
เขาจำได้ว่าพระเจ้าทำอะไรเพื่อเขาบ้าง
Remember when he stopped the rain in Meirim.
ผมจำได้ พระองค์หยุดฝนที่แม่ริม
Remember in Omkoi,
ผมจำได้ที่อมก๋อย
where it's pouring down the rain
เมื่อพระองค์เทฝนลงมา
and thousands of people are coming.
แล้วคนเป็นพันๆก็มาอยู่ดี
Remember
ผมจำได้
in Uttaradit,
ที่อุตรดิตถ์
where the deaf were hearing
ที่คนหูหนวกได้ยิน
and the cripples were walking.
และคนเป็นง่อยก็เดินได้
Remember
ผมจำได้
the goodness of God.
ความแสนดีของ พระเจ้า
And then we become people of faith.
และนั่นแหละเรากลายเป็นคนที่มีความเชื่อ
And the last thing Jesus says
และสิ่งสุดท้ายที่พระเยซูพูดคือสิ่งนี้
is, you, uh, he said this, he said, do you still not understand?
พระเยซูพูดว่าเจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือ
<laughs> If you cannot see,
ถ้าคุณมองไม่ เห็น
you cannot hear,
คุณไม่ได้ยิน
you cannot remember,
คุณจำไม่ได้
you cannot understand.
คุณก็ไม่เข้าใจจ้ะ
It's very simple.
มันมันซิมเพิลมาก
So there are what I would say is nutrients.
ผมจะพูดถึงสิ่งนี้
There is the nature of God.
มีธรรมชาติของพระเจ้า สิ่งหนึ่ง
There is God
คือพระเจ้า
in every miracle.
ในทุกๆการอัศจรรย์
And so when we look at what, what God did with the, with the six thousand,
เมื่อพระองค์ทรงทำ สิ่ง
five thousand, five thousand,
สิ่งที่
<laughs> something like that.
เมื่อพระองค์ทรงทำกับคนมากมาย ห้าพัน คน
God was expecting
พระองค์คาดหวังว่า
his disciples' minds to be changed.
สาวกของพระองค์เนี่ยจะมีความคิดบางอย่างที่เปลี่ยนไป
He expected their hearts to be soft.
พระองค์คาดหวังว่าหัวใจของพวกเขาจะอ่อนนุ่มลง
He expected for them to have spiritual perception.
พระองค์คาดหวังว่าเขาจะมีสายตาฝ่ายวิญญาณและมีความเข้าใจฝ่าย วิญญาณ
To not just look at one bread
ที่จะไม่ได้มองแค่ขนมปังก้อนเดียว
<laughs> and be like, oh no, we're in trouble.
แล้วก็โอ้เราซวยแล้ว
He wanted them to see a basket full of bread.
เขาอยากให้พระองค์คาดหวังให้สาวกเห็นขนมปังตั้งมากมายเป็น กระบุง
He wanted them to hear.
พระองค์คาดหวังให้พวกเขา ได้ยิน
He wanted them to remember
พระองค์คาดหวังให้เขาระลึกถึงสิ่งเก่าก่อน
and understand who God is,
และมีความเข้าใจว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นใคร
his nature.
พระลักษณะของพระองค์
See, there is a revelation
นี่คือการเปิดเผยสำแดง
of who God is
ว่าพระองค์ทรงเป็น ใคร
in the feeding of the five thousand.
คือการผ่านการเลี้ยงคน ห้าพัน คน
God expected the disciples to learn that.
พระองค์คาดหวังให้สาวกของพระองค์เรียนรู้จากสิ่งนี้
So when they were in the boat, they needed bread again.
ดังนั้นเมื่อขึ้นเรือไปพระองค์ก็ไม่เอา ขนมปังมาอีก
They're not gonna be like Philip again,
เขาจะไม่เป็นแบบฟิลิปอีกรอบ หนึ่ง
thinking, I'm, where are we gonna get the money for this?
เราจะโอ้เอาเงินมาจากไหนเนี่ยจะไปซื้ออาหารจากไหน
Because God had taught them
สิ่งนี้พระเจ้ากำลังสอนพวกเขา
his ways
ในวิถีของ พระองค์
so that he would not, they would not doubt his nature.
เพื่อเขาจะไม่สงสัยในพระลักษณะของพระองค์อีกครั้ง
Because he's, so there's amazing things that God is doing.
มีสิ่งอัศจรรย์ที่พระเจ้ากำลังทรงทำอยู่
God is the bread of life.
พระองค์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิต
Everything that he
ทุกสิ่งที่พระองค์ทำ
He is sharing who he is.
พระองค์กำลังพูดว่าพระองค์เป็น ใคร
We have been seeing amazing miracles.
เราอาจจะเห็นการอัศจรรย์มากมายก่ายกอง
We've seen God stopping the weather
เราเห็นพระองค์หยุดฟ้า ฝนอากาศหลายรอบเหลือเกิน
so many times, breaking through it so many times,
พระองค์ทรงทำให้เกิดการทะลุทะลวงมากมาย
winning spiritual battles so many times.
พระองค์ทรงทำให้เราชนะสงครามฝ่ายวิญญาณหลายรอบ
And I don't want to go to another situation where we need a miracle.
และผมก็ไม่อยากให้เมื่อเหตุการณ์ที่เราต้องการการทะลุทะลวงฝ่าย วิญญาณมาถึงอีกครั้ง
And God says, you have little faith.
ผมไม่อยากให้พระเจ้าพูดผมว่าเจ้าความเชื่อน้อยมาก
Do you not remember
เจ้าจำไม่ได้เลยเหรอ
what I did before?
ว่าเราทำอะไรมาบ้างอะ
Do you not remember?
จำไม่ได้จริงๆเหรอ
Do you not see?
ไม่เห็นเหรอ
Do you not hear?
ไม่ได้ยินด้วยเหรอ
Do you not understand?
ไม่เข้าใจจริงๆเหรอ
Have you learned nothing?
เจ้าไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเหรอ
Is your heart hard?
หัวใจต้องแข็งกระด้างเหรอเนี่ย
So we need to guard our hearts.
เราต้องปกป้องใจเรานะ คะ
We need to remember,
เราต้องจำให้ได้
and we will see.
แล้วเราจะเห็น
Once you have seen it once,
เมื่อคุณเห็นมันแล้วหนึ่งครั้ง
it's yours forever.
นั่นแหละใช้มันไปตลอดเลย
If I pray for somebody with cancer
เมื่อผมอธิษฐานเพื่อคนเป็น มะเร็ง
and they get healed,
แล้วเขาหาย
it's mine.
นั่นแหละ ผมได้ละ
I have no reason to doubt
ผมไม่มีเหตุผลที่ต้อง สงสัยละ
that the next person I pray for
ว่าคนต่อไปถ้าเป็นมะเร็ง แล้วผมอธิษฐาน
will not be healed of cancer.
อีกจะไม่หายอ่ะ
It's my territory in the spirit.
นี่คือสิ่งที่ผมครอบครองแล้วฝ่ายวิญญาณ
Once God has stopped the rain once,
เมื่อพระเจ้าหยุดฝนละครั้งหนึ่ง
it's mine.
นะผมได้ละ
And I am responsible
แล้วผมมีความรับผิดชอบที่ ต้อง
for what I have seen.
จะต้องจำให้ได้ถึงสิ่งที่ผมเห็น
If I go to God and be like, God, you don't care.
ถ้าผมไปอีกโอ้พระเจ้าไม่ใส่ใจเลย
Can you stop the rain?
พระองค์หยุดฝนได้ไหม
Can you do this?
พระองค์ทำได้ไหม
It's, it's like showing my nitnoi faith.
ผมกำลังสำแดงความนิดน้อยเฟส
It's showing my hard heart.
หรือ <laughs> ความเชื่อที่นิดหน่อยแล้วว่าทำให้เห็นเลยว่าหัวใจผมแข็งแข็ง
Amen?
เอเมน
So we will not be like Matthew thirteen, fourteen to fifteen.
ผมจะไม่เป็นแบบมัทธิวสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
And this is the result of the political spirit and the religious spirit.
และนี่แหละคือผลของการมีวิญญาณศาสนาและวิญญาณแบบการเมือง
Which produces a hard heart.
นั่นนำไปสู่หัวใจที่แข็งและกระด้าง
In them is fulfilled the prophecy of Isaiah. You will be ever hearing and never understanding. <laughs> You will be see, ever seeing, but never seeing. For this people's hearts have become calloused, hardly hear with their ears, and they have closed their eyes. Otherwise, they might see and their eyes and hear with their ears and understand in their hearts and turn, and I would heal them.
มัทธิวสิบบทที่ สิบสาม ข้อ สิบสี่ สิบห้า สภาพของพวกเขาก็เป็นไปตามคำพยากรณ์ของอิสยาห์ที่ว่าพวกเจ้าจะได้ยินกับหูก็จริงแต่จะไม่เข้าใจจะดูก็จริงแต่จะไม่เห็นเพราะว่าชนชาตินี้กลายเป็นคนมีใจเฉื่อยชาหูก็ตึงตาเขาก็ปิดเกรงว่าเขาจะเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูจะได้เข้าใจด้วยจิตใจแล้วจะหันกลับมาแล้วเราจะรักษาเขาให้หาย
Amen?
เอเมน
So we want to be people of big faith,
เราจะเป็นคนที่มีความเชื่อ
<laughs> believing big things.
ใหญ่ๆ เราจะเชื่อสิ่งใหญ่
And that comes when we come to God,
และเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้า
like the little boy,
เหมือนเด็กเล็กๆคน นั้น
and so I've got this, Lord,
เราว่าพระเจ้าลูกมีสิ่ง นี้
and I'm gonna give it to you
ลูกจะให้พระองค์
for your kingdom,
เพื่ออาณาจักรของพระองค์
your blessing.
ขอพระองค์อวยพร สิ่งนี้
I don't care if your talent is, I know how to screw it, screw into the wall.
ผมไม่สนหรอกว่าผมมีขนาดไหนแต่ถ้าพระองค์จะใช้พระองค์ใช้
<laughs>
เลย
The Lord will bless that.
เพราะพระเจ้าจะอวยพรเรา
Okay, whatever it is,
ไม่ว่ามันคืออะไร
don't hold on to it.
อย่าถือไว้สำหรับตัวเอง
Sometimes I think, how many people in that crowd of five thousand had things?
บางคนคนคิดว่าในฝูงชน ห้าพัน คนนั้นมีใครมีอะไรบ้าง
Maybe there was a man in the back there eating by himself.
บางคนนะจะมีนะผู้ชายแอบอยู่ในฝูงชนแอบกินข้าวอยู่คนเดียว
Maybe there was a little group of people like, oh, we're starving.
อาจจะแบบว่ามีคนนั่งเกาะกลุ่มแล้วโอ้ยเราหิว
<laughs>
โซ แล้ว
I want this for myself.
ฉันจะเก็บอันนี้ไว้กินคนเดียว
But there was only one boy
แต่มีเด็กเล็กๆหนึ่ง คน
that came to Jesus
ที่มาหาพระเยซู
and gave what he got.
และให้ทั้งหมดที่เขามี
And he multiplied it.
และพระองค์เพิ่มพูน
He blessed it.
พระองค์อวยพร
It changed governments.
และมันเปลี่ยนสถานการณ์
And so I want us to be a blessed people,
และผมอยากเป็นคนที่ให้เป็นพร
full of faith,
เต็มไปด้วยความเชื่อ
seeing,
และเห็น
hearing,
ได้ยินด้วย
understanding,
เข้าใจด้วย
and then God will move.
และพระเจ้าจะเคลื่อน
Okay.